สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 66 นะคะ EP ที่ 66 ก็มีพระบ้านๆมา 1 ชุดนะคะ แบบนี้เลยแบบที่พี่ๆเห็นเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ เรามาเริ่ม รายการที่ 1 นะคะ ก็เป็นพระสมเด็จองค์นี้นะคะ เดี๋ยวน้องจะส่องให้ดูเนี่ย ส่องให้ดูเนื้อผิวกันใกล้ๆเลยนะคะ พี่ส่องให้ดูเนื้อผิวกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ลองดูลองชมกันได้เลยนะ ลองดูลองชมกันได้เลยนะคะ เนื้อผิวใกล้ๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาส่องให้ดูด้านหลังกันต่อนะ มาส่องให้ดูด้านหลังกันต่อนะคะ ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 เป็นเกศชโยองค์นี้เลยนะคะ เป็นพระเกศชโยองค์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูกันใกล้ๆนะพี่ เดี๋ยวส่องให้ดูกันใกล้ๆนะ ถ่ายให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ ได้ของตรงปกแน่นอนนะพี่นะ ได้ของตรงปกแน่นอนนะคะ ได้ดูองค์ไหนได้องค์นั้นเลยพี่ ดูองค์ไหนได้องค์นั้นเลยนะคะ ชอบองค์ไหนได้องค์นั้นเลยนะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ ก็ลองดูลองชมกันได้เลยนะพี่นะ ลองดูลองชมกันได้เลยนะคะ ชอบองค์ไหนนะ อันนี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ ส่องให้ดูให้เห็นกันใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปรายการที่ 3 เป็นองค์นี้ ต่อไปรายการที่ 3 เป็นองค์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะพี่นะ เดี๋ยวน้องถ่ายให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ ลองดูลองชมกันได้เลยนะพี่นะ ลองดูลองชมกันได้เลยนะคะ รายการละ 250 บาททุกรายการเลยนะ รายการละ 250 บาททุกรายการเลยนะคะ EP นี้พิเศษจับคู่ที่ 400 บาทนะ EP นี้พิเศษน้องให้จับคู่ที่ 400 บาทนะคะ องค์เดียวองค์ละ 250 บาทนะพี่นะ องค์นี้รายการที่ 2 นะคะ เอ้ยรายการที่ 3 ยังไม่ทันไปไหนเลยหนู นับเลขผิดตั้งแต่ หัวคลิปเลยนะ ต่อไปองค์นี้รายการที่ 4 นะคะ องค์นี้รายการที่ 4 นะคะพี่ มาส่องให้ดูใกล้ๆกัน มาถ่ายให้ดูกันใกล้ๆเลยนะพี่นะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะ น้องค่อยๆส่องค่อยๆเลื่อนให้ดูเลยนะพี่นะ ค่อยๆส่องค่อยๆเลื่อนให้ดูกันนะคะ อันนี้เป็นรายการที่4นะคะ เป็นพระสมเด็จแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะพี่นะ นี่นะคะ ก็ส่องให้ดูกันใกล้ๆเหมือนเดิมเลยนะพี่ ส่องให้ดูกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่4นะพี่นะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ องค์ละ250 บาทนะ ต่อไปรายการที่5 ต่อไปรายการที่5เป็นองค์นี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่5นะ มาส่องให้ดูกัน เริ่มต้นส่องให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ มาเริ่มต้นส่องให้ดูกันใกล้ๆชัดๆเลยนะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ เนื้อผิวแบบนี้เลยนะพี่ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่5นะ องค์ละ250 บาททุกรายการเลยนะคะ องค์ละ250 บาททุกรายการเลยนะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนไง พี่แอดไลน์ขอรูปภาพที่เพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะ ต่อไปรายการที่6 ต่อไปรายการที่6เป็นงานเลี่ยมกรอบมาแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้นะ องค์นี้เป็นองค์ที่6นะคะ ก็เดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อใกล้ๆกันนะพี่นะ ส่องให้ดูเนื้อใกล้ๆกันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่6นะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่6นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังเหรียญนะ อันนี้จะเป็นด้านหลังองค์พระนะอันนี้รายการที่6นะคะ แบบนี้เลยนะพี่นะ แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่6นะคะ ต่อไปรายการที่7 ต่อไปรายการที่7เป็นองค์นี้เลย องค์นี้เป็นรายการที่7นะ อันนี้จะมัวๆนิดนึงนะ เดี๋ยวจะค่อยๆส่องให้ดูนะ เดี๋ยวจะค่อยๆส่องให้ดูทะลุไปหาองค์พระเลยนะพี่นะ อันนี้บอกว่า เขาเก็บมาเก่าจริงนะพี่นะ ได้มาชุดนี้นะคะ อันนี้เป็นรายการที่7นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ ส่องให้ดูด้านหลัง มาส่องให้ดูด้านหลังนะ เดี๋ยว มันมืดอะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังองค์พระท่านนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังองค์พระท่านนะคะ แบบนี้เลยนะพี่นะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะอันนี้บอกเลยว่าเหรียญเนี้ยเก่านะ มองยากนิดนึงนะพี่นะ นี่นะคะมา องค์นี้เป็นรายการที่7นะ ถ้ายังไงก็แอดมาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้นะพี่นะ แอดมาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะ แอดไลน์มานะคะ ต่อไปรายการที่8 องค์นี้เป็นรายการที่8นะคะ เดี๋ยวมาส่องให้ดูใกล้ๆกันนะพี่นะ มาส่องให้ดูกันใกล้ๆนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่8นะ ก็ผิวแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่8นะ มีคราบความเก่านะพี่ มีคราบความเก่านะคะ องค์นี้ด้านหลัง อันนี้เป็นด้านหลังเหรียญนะ อันนี้เป็นด้านหลังองค์พระท่านนะคะ อันนี้เป็นรายการที่8นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่8นะคะ ต่อไปรายการที่9 ต่อไปรายการที่9เอาเป็นองค์นี้เลย เป็นองค์นี้เลยนะคะ มาส่องให้ดูกัน มาส่องให้ดูกันใกล้ๆนะพี่ มาส่องให้ดูกันใกล้ๆนะคะ อันนี้เป็นรายการที่9นะ องค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ ส่องให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลย ถ่ายส่องให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นกล้องสดๆเลยนะพี่นะ อันนี้เป็นกล้องสดๆเลยนะคะ ถ่ายให้ดูแบบนี้เลย ไม่มีการแต่งสีแต่งอะไรนะพี่นะ อันนี้นะคะเป็นรายการที่9นะคะ องค์นี้รายการที่9นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่10ต่อไปเป็นรายการที่10เป็นพระคุณแผนองค์นี้เลยนะคะ เป็นพระคุณแผนองค์นี้เลยนะคะ รายการที่10นะ มาส่องให้ดูเนื้อผิวกันนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อผิวกันนะคะ องค์นี้รายการที่10นะคะ พระคุณแผนนะ ส่องให้ดูด้านหลังนะ ส่องให้ดูด้านหลังกันนะคะ ใกล้ๆชัดๆเลย อันนี้เป็นคุณแผนของหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังมีฝังตะกรุดมา1ดอกนะพี่นะ ด้านหลังมีฝังตะกรุดมา1ดอกนะคะ ก็ลองดูลองชมนะ น้องส่องให้ดูใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ น้องส่องให้ดูใกล้ๆชัดๆกันแบบนี้เลยนะคะ เห็นความเก่าอะไรชัดเจนเลยนะพี่นะเนี่ยแบบนี้เลยนะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่10นะ องค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ นี่ เป็นสมเด็จของหลวงพ่อเกษมนะคะ มาส่องให้ดูใกล้ๆกันนะ มาส่องให้ดูเนื้อกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นสมเด็จของหลวงพ่อเกษมนะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงพ่อเกษมนะคะ แล้วก็มีตัวชอช้างกับพอสำเภาจุดมาแบบนี้นะ ให้ดูตัวอักขระยันต์นะคะ ให้ดูตัวอักขระยันต์นะคะ รายการละ250บาททุกรายการเลยนะพี่ รายการละ250บาททุกรายการเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่11นะ ต่อไปรายการที่ 12 เป็นหลวงพ่อ หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อแบบนี้เลย มีรอยปิดทองมาด้วยนะ องค์นี้เหมือนมีรอยปิดทองมาด้วยนะคะ นี่ซูมให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะ ส่องให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลย องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะ มาส่องให้ดูเนื้อกันใกล้ๆเลยนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะพี่ ดูกันให้ชอบใจถูกใจนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ ส่องให้ดูด้านหลังกันต่อเลย มาส่องให้ดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 13 องค์ละ 250 บาท มีส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยได้เลยนะคะ มีส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยได้เลย องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 รายการที่ 14 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพัดนะคะ น้องคิดพิเศษเลยนะเนี่ย องค์เนี้ยที่ 250 บาทนะ องค์นี้ที่ 250 บาทนะคะ เลขโค้ด096 นะคะ เลขโค้ด096 นะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อพัดนะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพัดเลี่ยมกันน้ำมาให้แล้วด้วย เลี่ยมกันน้ำมาให้แล้วด้วยนะคะ องค์นี้เอาไปเลยพิเศษที่ 250 บาท รายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 เป็นหลวงพ่อเดิม เป็นหลวงพ่อเดิมพิมพ์แบบนี้เลยนะพี่ ก็ลองดูลองชมกันนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูกันใกล้ๆ เดี๋ยวถ่ายส่องให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวท่านก็สวยอยู่นะพี่นะ เนื้อผิวท่านก็สวยอยู่นะ แถมน้องเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยแล้วเลยนะคะ น้องเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยแล้วเลยนะ องค์นี้ก็ราคาพิเศษที่ 250 บาทนะพี่นะ องค์นี้ราคาพิเศษที่ 250 บาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปรายการที่ 16 เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่สวงนะคะ เทวดาเดินดินนะพี่นะ เดี๋ยวน้องส่องถ่ายให้ส่องให้ดูกันใกล้ๆทุกจุดเลยนะคะ ลองดูลองชม ลองเลือกให้ถูกใจนะพี่นะ ลองเลือกกันให้ถูกใจนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ จมูกคมๆแบบนี้เลยนะคะ เทวดา ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ของหลวงปู่สวงนะ เทวดาเดินดินนะพี่นะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 16 นะคะ ต่อไปรายการที่ 17 เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะพี่นะ เหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะ ส่องให้ดูเหรียญกันใกล้ๆเลยนะ มาถ่ายส่องให้ดูเหรียญกันใกล้ๆเลยนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ มีต่อโค้ดตัว หนุมานมาด้วยนะ ก็ลองดูลองชมกันนะพี่นะ ลองดูลองชมกันให้ชอบใจถูกใจนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ เนี่ยลองส่องให้ดูตัวยันกันแบบนี้เลยนะพี่นะลองส่องให้ดูตัวยันกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 17 นะ ต่อไปรายการที่ 18 เอาเป็นรูปหลวงพ่อกวยละกันพี่ เอาเป็นรูปหลวงพ่อกวยละกันนะคะ มาส่องให้ดูรูปกันใกล้ๆเลย มาส่องให้ดูรูปกันใกล้ๆเลยนะคะ อันนี้เป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยนะ องค์นี้เป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยนะคะ เนี่ยค่ะส่องให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังเขียนปีพศนะคะ 2564 นะพี่นะเหรียญนี้อยู่ที่พศ 2564 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นรูปภาพแบบนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นรายการที่ 18 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ องค์ละ 250 บาททุกรายการเลยนะพี่นะ องค์ละ 250 บาททุกรายการเลยนะ ต่อไปมาเป็นที่องค์นี้ค่ะ เป็นพระพุทธรูปเขาเรียกว่า ปกโพหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้วนะพี่นะ ก็ลองดูลองชมนะคะ น้องส่องให้ดูกันใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นใบโพเห็นรอยหน้าพระแบบนี้ชัดๆเลยนะพี่นะ ก็ลองดูลองชมกันได้เลยนะคะ องค์นี้นะเขาเขียนด้านหลังเนี่ยเขามีตาปั๊มว่าวัดโคสิตารามมานะพี่นะ ก็น่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ พี่ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ รายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20อยู่กันที่หลวงพ่อกวยกันก่อนนะพี่นะ อยู่กันที่หลวงพ่อกวยกันก่อนนะคะ องค์นี้เป็นปี 2565 นะ เป็นรูปหลวงพ่อนั่งอยู่ด้านหลังโต๊ะหมู่แบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อนั่งอยู่ด้านหน้าโต๊ะหมู่แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นโต๊ะหมู่แบบนี้นะ ก็ลองดูลองชมกันนะพี่นะ อันนี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ รายการละ 250 บาทนะพี่ รายการละ 250 บาทนะคะ ภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ รายการละ 250 นะคะ องค์ที่ 20 นะ ต่อไปองค์ที่ 21 ต่อไปองค์ที่ 21 เอาเป็นเหรียญนี้เลยนะคะ บรมครูหลวงปู่สวงนะคะ หลวงปู่สวงสุริยะวรมันอ่านอย่างนั้นหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งด้วยนะพี่นะ องค์นี้เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งด้วยนะคะ อยู่จังหวัดสุรินทร์นะ หลวงพ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เหรียญนี้นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เอาไปเลยที่ 250 บาทนะ อันนี้รายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 รายการที่ 22 อันนี้ วัดโพทอง ลองดูลองชมนะคะ อันนี้ได้มาก็รูปร่างแปลกเหมือนกันนะพี่นะ ก็ลองดูลองชมนะคะ เผื่อมีพี่ๆชอบใจถูกใจนะคะ เขาเป็นวัวแบบนี้เลยนะคะ เป็นวัวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลงอักขระแบบนี้มานะ ลงตัวอักขระที่วัวบาแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูกันใกล้ๆชัดๆเลยนะพี่ ส่องให้ดูกันใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยซูมให้ดูกันแบบไม่ต้องซูมอ่ะ คือส่องแล้วเห็นกันแบบชัดๆ แววตาวัวแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะ ต่อไปรายการที่ 23 รายการที่ 23 เอาเป็นหลวงพ่อเงินองค์นี้ละกันนะคะ หลวงพ่อเงินเลี่ยมกันน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วนะพี่นะ ดูผิวกันนะ ดูผิวกันให้ชอบใจถูกใจได้เลยนะพี่นะ องค์นี้รายการที่ 23 นะคะ น้องเปิดแค่ 250 บาท แถมจับคู่ราคา 400 บาทนะพี่ ได้ลดราคาไปอีกนะคะ อันนี้ใต้ฐานมีต่อโค้ดมาด้วยนะคะ ใต้ฐานมีต่อโค้ดมาด้วยนะคะ องค์นี้นะ รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 นะพี่นะ ชอบองค์ไหนจดเบอร์ไว้เลยนะคะ จดเบอร์พระไว้เลยนะ แล้วก็โทรมาโดยตรงก่อนได้เลยนะ โทรมาโดยตรงก่อนได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นพระคุณแผนนะพี่นะ องค์นี้เป็นพระคุณแผนนะคะส่องเนื้อพระคุณแผนให้ดูกันใกล้ๆชัดๆเลยนะส่องเนื้อพระคุณแผนให้ดูกันใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ลองดูลองชมกันได้เลยนะพี่นะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เขาจะเขียนว่าวัดรัตนชัยนะคะ วงเล็บว่าจีนนะพี่นะ วงเล็บว่าจีนนะคะ คุณแผนองค์นี้นะคะ รายการที่ 24 นะ ต่อไปรายการที่ 25 องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ มาส่องให้ดูกันใกล้ๆเลยนะ เป็นพระสมเด็จแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 25 นะพี่นะ องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ ลองดูลองชมกันให้ชอบใจถูกใจนะพี่ ลองดูลองชมกันให้ชอบใจถูกใจนะคะ น้องก็ซูมให้ดูกันแบบใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยนะ องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ องค์ละ 250 บาทเหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 26 เป็นเหรียญทรงนี้นะ หลวงพ่อแช่มนะคะ หลวงพ่อแช่มนะ องค์นี้เป็นเหรียญที่ 26 นะคะ เป็นรายการที่ 26 นะคะ น้องส่องให้ดูหน้าพระท่านจมูกท่านแบบนี้ใกล้ๆกันเลยนะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้เขียนว่าวัดดอนยายหอมนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะพี่ อันนี้รายการที่ 26 นะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นพระยืนแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระยืนแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูกันใกล้ๆนะ มาส่องให้ดูกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ ค่อยๆส่อง ค่อยๆเลื่อนให้ดูเลยนะพี่นะ ค่อยๆส่อง ค่อยๆเลื่อนให้ดูกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 27 นะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 27 นะคะ ลองดูลองชมนะ เผื่อพี่ๆชอบใจถูกใจนะคะ องค์นี้รายการที่ 27 นะคะ องค์ละ 250 บาทนะพี่จับคู่ได้เลยนะ จับคู่ที่ 400 บาทเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 28 ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ อันนี้พระมงคลเทพมุนีนะคะ หลวงพ่อวัดปากน้ำนะพี่นะ อุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ลองดูลองชมกันนะ น้องซูมน้องส่องให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าเหรียญนะคะ แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 28 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 29 เป็นเหรียญพร้อมห้อยแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะ ใส่กรอบนะคะ พร้อมเหน็บที่เหน็บแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ส่องให้ดูเนื้อกันใกล้ๆชัดๆเลยนะพี่ ส่องให้ดูเนื้อกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะ ต่อไปรายการที่ 30 องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ เป็นพระสมเด็จแบบนี้เลย น้องส่องให้ดูเนื้อกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ น้องส่องให้ดูเนื้อกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จนะพี่นะ ลองดูลองชมกันได้เลยนะคะ ชอบใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนจดหมายเลขไว้นะ ชอบใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนจดหมายเลขไว้นะ แล้วก็โทรมาสั่งได้เลย หรือว่าจะพิมพ์มาสั่งน้องก็ได้นะคะ นะอันนี้เป็นรายการที่ 30 นะพี่นะ อันนี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ แบบนี้เลยนะ ต่อไปรายการที่ 31 ต่อไปรายการที่ 31 เป็นหลวงพ่อเดิม เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เนื้อสีออก ขาวๆนะพี่นะ องค์นี้เนื้อออกสีขาวๆนะ ก็ราคา 250 บาทเหมือนกันนะคะ ซูมส่องให้ดูกันใกล้ๆนะ มาซูมมาส่องให้ดูกันใกล้ๆเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมแบบนี้เลยนะคะ ลองดูลองชมกันได้เลยนะพี่นะ ลองดูลอง ชมกันก่อนได้เลยนะคะ อันนี้รายการที่ 31 นะ แล้วก็มีอีกอันนึงหน้าตาคล้ายๆกันเลยนะพี่ เป็นหน้าตาคล้ายๆกันเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 32 นะ องค์นี้รายการที่ 32 นะคะ เดี๋ยวน้องมาส่องให้ดูกันใกล้ๆนะ เดี๋ยวน้องมาส่องให้ดูกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะพี่ มาส่องมาซูมให้ดูกันใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ดูเนื้อดูคราบนะ ดูคราบดูรอยเส้นจีวรของหลวงพ่อนะคะ ก็ดูว่าพี่ๆชอบใจถูกใจไหมนะ ดูว่าพี่ๆชอบใจถูกใจไหมนะคะ องค์นี้นะ รายการที่ 32 นะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ ลองดูลองชมให้ชอบใจถูกใจนะ ด้านใต้ฐานมีรอยจานมาด้วยนะพี่ องค์นี้ด้านใต้ฐานมีรอยจานมาด้วยนะคะ รายการที่ 32 นะ รายการที่ 31 ก็มีรอยจานมาเหมือนกันนะพี่ รายการที่ 31 ก็มีรอยจานมาเหมือนกันนะคะ ฝากบอกไว้ก่อนนะ 2 องค์นี้มีรอยจานใต้ฐานมาด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่ 33 ต่อไปรายการที่ 33 องค์นี้จะออกเนื้อเขียวๆแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้จะออกเนื้อเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะ เขียนว่าหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะ อันนี้ส่องให้ดูคราบเขียวแบบนี้ใกล้ๆเลยนะพี่นะ ส่องให้ดูคราบเขียวแบบนี้ใกล้ๆ อันนี้จะเป็นใต้ฐานท่านนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหลังนะพี่นะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ซูมส่องให้ดูกันทุกจุดทุกมุมเลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 33 นะ ต่อไปรายการที่34ต่อไปรายการที่34เป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อทบนะคะ มาส่องให้ดูกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ เป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อทบนะคะน้องก็ค่อยๆส่องให้ดูนะพี่นะดูให้ชอบใจถูกใจกันนะคะเหรียญนี้น้องก็ไม่ทราบชื่อนะคะ ว่าอะไรอ๋อเดี๋ยวอ่านให้ฟังที่ระลึกในการสร้างวิหารนะคะ วัดจันนิมิตรนะคะ เพชรบูรณ์นะพี่นะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ หลวงพ่อทบเหรียญนี้นะคะ รายการที่34นะ ต่อไปรายการที่35ต่อไปรายการที่35นะคะ เป็นพระสามองค์แบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสามองค์แบบนี้เลยนะคะ ลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะพี่นะชอบใจไหมว่าชอบใจไหมคะ อันนี้เขียนว่าวัดยางคอยเกลือนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะ รุ่นสร้างบ่อน้ำ พุทธมนต์นะคะอ่ะก็ลองดูลองชมกันนะ น้องส่องให้ดูให้เห็นเนื้อผิวเหรียญกันใกล้ๆชัดๆเลยนะพี่ น้องส่องให้ดูเนื้อผิวเหรียญกันใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่35นะ ต่อไปรายการที่36จับยากซะด้วยสิองค์นี้อ่ะเดี๋ยวจะพยายามจับให้แน่นมือนะคะ องค์นี้รายการที่36นะมาส่องให้ดูเนื้อผิวกันเลยนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อผิวกันใกล้ๆนะคะ เป็นผิวออกขาวๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อผิวขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะพี่นะ ลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังเหรียญนะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ แบบนี้เลยนะ องค์ละ250 บาทนะคะ รายการที่36นะ ต่อไปรายการที่37ต่อไปรายการที่37เป็นองค์นี้เลย เป็นพระองค์นี้เลยนะคะ รายการที่37นะ คล้ายๆพระของหลวงปู่สุขนะพี่นะ องค์นี้เหมือนคล้ายๆพระหลวงปู่สุขนะคะ ลองดูลองชมนะ น้องก็ไม่มั่นใจนะ น้องก็ไม่มั่นใจนะคะ แค่รูปร่างหน้าตาท่านคล้ายๆเลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่37นะ ต่อไปรายการที่38ต่อไปรายการที่38เป็นเหรียญเกศชโยแบบนี้เลยนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อให้ดูผิวกันใกล้ๆชัดๆช้าๆเลยนะพี่นะ องค์นี้รายการที่38นะคะ รายการที่38นะพี่นะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเกศชโยแบบนี้นะ ส่องให้ดูด้านหลังกัน มาส่องให้ดูด้านหลังกันนะคะ องค์นี้รายการที่38นะคะ ต่อไปรายการที่39นะ จะอยู่ในถุงแบบนี้ เดี๋ยวแกะให้ดูเนื้อผิวกันนะคะ เดี๋ยวมาแกะให้ดูเนื้อผิวกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ลองดูลองชมกันนะพี่นะ ชอบให้ดูให้ชอบใจถูกใจกันนะ อันนี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ แบบนี้นะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 40 นะคะ น้องส่องให้ดูเนื้อให้ดูผิวกันใกล้ๆเลยนะพี่ น้องส่องให้ดูเนื้อดูผิวกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ดูให้ชอบใจถูกใจนะพี่นะ ดูให้ชอบใจถูกใจกันนะคะ องค์นี้นะ รายการที่ 39 นะคะ รายการละ 250 บาทนะคะ แล้วก็น้องมี เขาน่าจะชื่อยอดขุนพลหรืออะไรเนี่ยแหละพี่นะ เป็นพระกุพระเก่าแบบนี้นะคะ องค์นี้น้องขอที่ 500 บาท น้องเปิดที่ 500 บาทนะคะ องค์นี้รายการสุดท้ายแล้ว น้องเปิดที่ 500 บาทนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูเลยนะพี่นะ ค่อยๆส่องให้ดูกันเลยนะคะ องค์ละ 500 บาทนะพี่ องค์นี้น้องเปิดที่ 500 บาทนะคะ แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะ เมื่อกี้ส่องด้านหลังให้ดูก่อนเลย อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ องค์ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ องค์ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะ เห็นรูปร่างหน้าตาชัดเจนนะคะ ตรงนี้ผิวจะออกสีแดงๆแบบนี้นะพี่นะ ตรงหน้าอกท่านจะมีออกสีแดงๆคราบแดงๆแบบนี้มาด้วยนะคะ มีคราบแดงๆแบบนี้มาด้วยนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดที่ 500 บาทนะคะ เนี่ยผิวเขาจะกุกุดูธรรมชาติเลยนะพี่ กุกุแบบเก็บๆมายังไงไม่รู้อะแบบมันเก่าธรรมชาติมากเลยนะคะ อันนี้นะน้องเปิดที่ 500 บาทนะคะ ก็ยังไงฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ก็จะหาพระสวยๆพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ เหมือนเดิมเลย ขอบคุณค่ะ